Google หยุดทำงานอยู่เรื่อยๆ บนโทรศัพท์ Android แก้ได้ง่ายๆ แค่ไม่กี่ขั้นตอน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะ ในวันนี้ค่ะฟ้าจะมาพูดถึงปัญหา Google หยุดทำงานอยู่เรื่อยๆ บนโทรศัพท์ Android กันค่ะ เพราะว่าผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะเคยพบเจอปัญหาเหล่านี้กันอยู่บ้าง และปัญหา Google หยุดทำงานอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ผู้ที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ยแทบจะไม่สามารถใช้งานได้เลย เพราะว่าจะมีกล่องข้อความนะคะ ที่คอยเด้งขึ้นแจ้งเตือนว่า Google หยุดทำงานอยู่เรื่อยๆ ตลอดการใช้งานนั่นเองค่ะ แต่ปัญหา Google หยุดทำงานอยู่เรื่อยๆ บนโทรศัพท์มือถือ Android นะคะ ก็สามารถแก้ไขเบื้องต้นได้เช่นกันค่ะ และวิธีแก้ไขนะคะ ก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Play Store ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ค้นหาคำว่า Google ค่ะ แล้วทำการถอนการติดตั้งได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการถอดการอัปเดตแอปออกไปเป็นเวอร์ชันดั้งเดิมที่ติดตั้งมากับเครื่องนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ Android ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกไปที่จัดการแอปค่ะ และเลือกไปที่รายการแอปค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกไปที่แอป Google ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากดไปที่บังคับให้หยุดค่ะ และกดบังคับให้หยุดอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เข้าไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลค่ะ และแตะล้างแคชได้เลย หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการรีสตาร์ทเครื่องอีกหนึ่งครั้งค่ะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ จะนำอะไรมาฝากกันอีกก็อย่าลืมติดตามได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ